โอ้โธ่เมาบ่ อืม เขาคือเมาแท้ หรือว่าเจ้าอัน ตันแล้วบ่ฮู้หลังตันแล้วบ่
เอ่อเท่ากับนี่อัน
ต่ำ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 
นี่เบิ่งได้ยัง
มาเรามันชื่อชีอะไรบ่ประกอบประกอบ เป็นกบนี่เราทำอยู่นี่
นี่ตัวไหน กองเอาตรีเด้มัน
อืมทางเจ้าทางเจ้าหยังก็
กอง
เอิก
เอิก
เจ้าเจ้าก็เลิกเอิกนี้
เอิกเบิ่ม
เอิกเอิกเอิกนี่ ทางทางเจ้านี่นอก <laughs> เอาพี่น้องกันเนาะทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดกุสู่สู่คนพี่น้องกันเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel พี่น้องกันเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพ้อมาเจอกับบ่ยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งบ่ยาวเองก็ อ่าค่อยค่ำลงแลงเนาะ มาอยู่เฮือนซ่านน้องน้ำอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะในตอนนี้ก็ อ่าสีบานประตูประตูก็แห้งเบิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มาอัปเดตเบิ่งเรื่องคันล็อกคันใดเพิ่นในตอนนี้ก็ถือว่า อ่า เฮ็ดไปได้หลายเติบเนาะแล้วก็พอดีพี่น้องเอ้ยมีทาง อ่าผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ไล่สอบถามทางบ่ยาวเข้ามาเรื่อง อ่าไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นให้ถามมาซื่อเนาะแต่ว่างบทันได้มีพี่น้องเพิ่นอยากรู้ อ่าว่างบในการ มา เอาไฟเข้าเรือนเข้าซานนี่ประมาณเท่าไหร่ว่าซั่นเพิ่นอยากรู้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเรื่องฟืนเรื่องไฟเข้าเรือนเข้าซานน้องน้ำนี่ยังบ่ทันได้มีพี่น้องเอ้ยแล้วก็เรื่องของน้ำของในก็ยังทันได้มีพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับเรือนซานน้องน้ำพี่น้องเอ้ยก็บ่ทันได้มีผู้ใหญ่ คนใดที่หยิบยื่นเข้ามาช่วยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องของน้ำของในเอาตัวเรือนให้มันแล้วก่อนว่าซั่นเนาะบางท่านเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง <coughs> เอาซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเดี๋ยว ไปสอบถามนำกันพี่น้องเอ้ยถามทาง พอน้องน้ำสิพอรู้เรื่องอยู่บ่พี่น้องเนาะเรื่องเรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะ แล้วก็เรื่องถามเรื่องสร้างเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิพอรู้สิพอได้ไล่อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นทั้งผู้ใหญ่ใจดีทางอ่า อ่าพรพจน์เพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นสอบถามเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นถ้าว่าบ่ อ่า บ่เหนือก็แฮงเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นสิหาทางซอยว่าซั่นพี่น้องเรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ว่าโอเคซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปสอบถามเบิ่งนำกันว่า อ่า เท่าไหร่เนาะทางพ่อน้องน้ำ พอจะรู้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเพิ่นรู้ก็ดีเด้อ แต่บ่ยาวคิดว่าบ่เกินห้าล้านดอกพี่น้องอยู่ราวๆนี่แหละเพราะว่ามันบ่ได้ไกลจาก เสาฟืนเสาไฟเนาะเพราะว่าก็พอบ่ยาวเข้าอยู่เรือนน้องแฟนก็ห้าล้านพี่น้องเอ้ยเข้าอยู่ อ่าเรือนน้องปูนาก็ห้าล้านพี่น้องเอ้ยเรือนน้องไซก็ประมาณห้าล้านคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเสาไฟฟ้ามันมันบ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ยเออบ่ยาวคิดว่าประมาณนั้นเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่า เรื่อง มันดอกมันได สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาวันนี้เป็น อันเป็นทีละอันทีละอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ส่วน บานประตูเพิ่นนี่ก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเพิ่นได้เก็บขึ้นเนาะ อาจจะเป็นมื้ออื่นบ่พี่น้องอาจจะได้เก็บขึ้นเนาะ
บาทนะ บาท ก็จะบ้านเลยจะบ้านเลย
อืม
ก็จะบ้านเลย
มาในรอบนี้ก็เพิ่นทาสี ลูกติ่งเนาะ <coughs> จนว่าแล้วพี่น้องเนาะ เหลื่อมมากมากพี่น้องเออ นี่เด้
เนี่ยแล้วสร้างเขาเป็นเนาะ
เออ นี่เด้พี่น้องเนาะ เพิ่นทา โอ้เรากำลังทามีแต่บ่ยาวจะขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ไปสิไปสิถามเรื่องฟืนเรื่องไฟ อ่ะฮึบ โอ้แล้วแหละเนาะ โอ้ กำลังทาสี น้องเนาะ อืมบ่เมาบ่สร้าง โอ้โธ่เมาบ่ อืม เขาคือเมาแท้ หรือว่าเจ้ามัน ตันนะบ่หูดังตันนะบ่ เออ คิ้วกุ้มกุ้มอยู่พี่น้องเนาะ มันหูหลังตันนะบ่ อ๋อ ทาสีลูกติงแล้วก็ทาหม่องนั่งนี่ โอ้หม่องฟิงพี่น้องเนาะ เพื่อนน้องน้ำ โอ้คักเลยพี่น้องเนาะ เออมีโต๊ะอันหนึงแข่งคักเลยบาดนี่ โต๊ะนั่งหม่องนี้เนาะสร้างเนาะ นั่ง อ่ากินลมชมวิวบาดนี่ พี่น้องเอ้ยเอ่อแช่เบียร์เย็นๆเอาบ่แม่นแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยมันก็สิทำนองนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อนั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแหล้วกินข้าวกินน้ำก็กินแหละ มีโต๊ะมีตังพี่น้องเอ้ย เอ่อ อืม เหลื่อมคักอยู่ดิพี่น้อง คัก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 
สี่สองกองเพื่อเลย
คุณฮอบเบี้ยฮอบเบี้ยก็ดีนะ
เอ่อเท่ากับนี่อัน
ต่ำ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 
นี่เบอร์ห้าใช่ไหม
เราเราวันชื่อชีอะไรบ่ประกอบประกอบ วงกบนี่มีราคามันอยู่นี่
สี่ตัวไหน
ครับ ข้าว
รักขอบขาวบ่
แม่
แดงขอบขาวแล้วก็งามอยู่
หนึ่งขอบขอบข้าวอีกหน่อยสิฟังฟังนะ
ได้อยู่ ของมันกองน้อยนึงเนาะ
เราเดี๋ยวหาประกบอยู่
ทาสีพี่น้องเนาะ อ่า สักหน่อยก็โยกย้ายเมื่อได้เนาะ
แม่นเลย
เมื่อประมาณจักโมงนี่แต่ละมื้อนะ
บ่ได้กะเวลาแต่ว่า
ค่ำนะเนาะว่ากะ
โดยแม่นแหละประมาณนั้นแหละ
ค่ำแล้วมืดมืดตาแล้วก็แม่นพากันเมื่อ บ่ได้กะเวลาเลย
โดย
อืม บวกกับร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ทาสีเข้าไปแล้วป๊าด
สี่สอง
ตึบเลยพี่น้องเอ้ยบ่ยาวบัด คันว่าลมนี่ไคแหน่มันลมปลิวไปเด้ คักอยู่เรือนเราพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งมีหม้องนั่งหม้องหยังเลย เบิดเท่านี้แหละ กว้างขวางดีเนาะนอกใน
เบิ่งกัน
อืม เดือมมะ
อันนี้
ยังบ่ทาเลย
ยังบ่ทันได้ทาเนาะ
อืม เดือมมากทางนี้
ใช่ล่ะ โอ้สบายดีบ่ยาวเด้อ
สบายดีบ่เสียงกับน้องน้ำเนาะ
เนาะเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
โอ้
เอ้า เดือมมะ
รถแท้นี่
นั่งไหม
ฮะ
นั่ง
ยังบ่แห้ง
<laughs> คักอีหลีกับน้องน้ำเนาะ
แม่น
ว่า
คำว่า
ถามบ่ยาวนี่ความที่เห็นมาเบิ่งนำกันนี่เป็นจังได๋ระเบียงตัวนี้
คักข่อยอะ
งามเนาะ
เอ่อถ้าว่าสิให้คักอีกบ่ ห่วย มีโต๊ะหม้องนี้อยู่แล้วข่อยว่ามันสิคักอีก
แม่น
โต๊ะนั่งบ่วางเนาะ
<laughs> แม่น
เออพอแล้ว
พอแล้วบ่ <laughs>
ก็เอาเอางานตัวนี้นะแบบว่าเอ่อทีมงานเห็นดีนำบ่หรือว่านั่น
คัก เห็นดี งามสำหรับส่วนตัวข่อยมัก
เนาะ
ข่อยว่าข่อยมักข่อยนั่งนะ
ตัวนี้เฮาก็ดึงขึ้นมานี่เด้นี่เนาะ
แม่น พอบ่ได้ ตกเนาะ
เฮาดึงขึ้นมานี่ก็
งามงามงามเนาะ ส่วนตัวบ่ยาวมักอยู่เด้มัก ถ้าว่าสิให้คักร้อยนี่ห่วย และ นี่อ้อมโต๊ะอีกนี่นั่งบัดนี้
มามาเบิ่งใกล้ๆ
ล้มผู้ว่าวบัดนี้เบิดเท่านั้น
บ่บ่มีผู้บ่าว
โอ้เหรอบ่มีบ่มีบ่โอ้
บ่มี
ผู้บ่าวมานั่งนี่ติ
เออ
อันเอาน้ำตั้งบ่
บ่เรื่องผู้บ่าวบ่มีผู้บ่าวเว้าเรื่องผู้บ่าว
เออ เออบ่ <laughs>
จนเจ็บสมอง
บ่
เรา
ข่อยลงก่อนเด้อก็บ่ไหวก็มิน
ด้วยด้วย
เออ
เนาะ เอาเนาะพี่น้องเบิ่งฝีมือช่างไทย
มาลงก่อนตั้งไง
อ่าไปกินเนาะนี่เนาะเวลาโมงมา
อ่าตะ ฮึบ งามบ่ พ่องามบ่ เอาดื้อเนาะ เอาดื้อเอาดื้อพี่น้องเอ้ยเออ โอ้ เรื่องฟืนเรื่องไฟเลยเฉพาะ ท่านได้มีบ่ พวกฟืนพวกไฟเขาน่ะยังบ่ได้มีเนาะ
แม่น
เออ อ่านว่า เท่าไรเพิ่นเข้าฟืนเข้าไฟให้นี่ ประมาณห้าล้านได้เนาะสร้างแหละ
หาล้าน
ประมาณห้าล้านนี่แหละเฮาอะ
หมอนั่นเด้หมอโหบ่มีผมนั่นเด้
เอามาบ่มีผม
แม่นอยู่บ้านนั่นเก่งจองนั่นเด้
เออ
พ่อแก้วนั่นเด้มันว่า มันว่าน้องเอ้ยคันทีมงานนั่นเข้าไผเลยบอกง่ายเด้อเอาลักหาตลอดเลยมันบอกเลย
อืม เฮาว่าอยู่ราวๆห้าล้านเฮาอะเนาะเพราะว่าเฮือนน้องปูนาก็ห้าแล้วว่ะ
หาเพิ่นนั่นแหละใส่
อืมเฮือนน้องไซก็ห้า
อ่า
เฮือนอันน่ะน้องแฟนก็ห้า พี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นเราบอกว่าคันเขาเขาจะใส่ไผแล้วบอกเขาเนี่ย
อืมอืมอืม
บอกให้ทีมงานบอกเขาเนี่ยว่า
โดยโดยโดย เออ
มันบอกเขาเอาเสมอเลยมันทีมงานนั่นนะ
อืมอืมอืม ตีไปแล้วละมือหนึ่งซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เป็นเลขกลมๆมือหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่า พร้อมพร้อมปลั๊กไฟพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ไฟสองหลอดเนาะ
อุ้ย แม่น
พี่น้อง อยู่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ไฟสองหลอดแล้วก็ อ่าปลั๊กไฟพร้อมพี่น้องเอ้ยอยู่ราวๆมือหนึ่งเนาะ อ่า พอบ่ยาวเพราะว่ามันบ่ได้ไกลลักเลย ลักใกล้ๆนึง ลักลึงก็จากลักนี่แหละวะ เออ
มั่งเลย
<laughs>
ห้องน้ำ ห้องน้ำ น้ำมั่ง ไผ่เข้าห้องน้ำก็ได้
อืม
น้ำใช้ก็ได้แล้ว
เบิดเท่านั้นแหล้วเนาะ
อ้าวหมดเท่านั้นเลย
แม่น
ยังลูกเขยบัดนี้เอาบ่ลูกเขย เอาอยู่บ่ลูกเขย
เอา
เอา
ซ้ำทึกเลขหกโตเลยนี่
เออ เพื่อนก็ได้เนาะ
อ้าว
น้ำก็ได้
น้ำก็ได้ไฟก็เข้า
น้ำก็มีใช้พี่น้องเอ้ย
เรามอบเงินช่องละล้านนี่บ่ได้หรอกคัน
โอ้ยลอยลานยาเลยเอา
บ่ได้เด้อ
บ่ได้มันเป็นเงินเด้มันใช้จ่ายเด้
อืม บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยอิหยังก็ได้ ครบเบิดเหลือแต่ลูกเขยบัดยังบ่ได้หาลูกเขยแล้วก่อนบัดนี้ เออ แต่ว่าทีมงานเฮาบ่มี ทีมงานเฮามีเมียเบิดแล้ว <laughs> เออ มีลูกได้เมียเบิดแล้ว เออคักเนาะเฮือนเรานี่มีมีหม้องนั่งคัก
หยดอะไรแล้ว
เออ
สาวจ้า
ประมาณตีเลขกลมๆประมาณหมื่นหนึ่งนี่ดึงจากเสานี่ลงไปพี่น้องกันเนาะ อ่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นถามมายาวมาอยู่บ่ลาวๆนี่พี่น้องกันเนาะก็คือคนที่ว่าเข้าเฮือนเฮือนน้องปูนาน่ะเนาะ
แม่นผู้นั้นแหละ
ผู้ที่เราบ่มีผมน่ะพี่น้องเอ้ยคนเดียวกันแหละกับ
คนเดียวกัน
ที่เข้าเฮือนน้องแพนน่ะอันเดียวกันพี่น้องเอ้ย เอ่ออันเดียวกันอันเดียวกันเนาะ อีกบ่กี่มื้อก็สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเออ งามงามงาม
ประมาณยังสี่มือสำเร็จเลย
ประมาณสี่มื้อเนาะสร้างเนาะ อยู่เราสิ
ข้าวเวียกยังไง
อืมๆเอ้ยเวียกก็เฮ็ดไปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ เออจักหน่อยห้องน้ำน้องปูนาอีกนี่เนาะ อืม
เงินหลังอ่ะ
อืมๆๆจักหน่อยก็แม่นขึ้นเรือนขึ้นซานน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสำเร็จปะนี่ แต่ว่าทรงรูป เฮาเบิ่งนี่มันเป็นน้ำมันสูงบ่สร้างแหล่
เลย
เฮาเบิ่งมันเป็นเป็นน้ำมันสูงบ่หรือว่าจั่งใด เบิ่งก็แบบมันอยากบึกใหญ่กว่าเรือนน้องไชเด้
จังว่าแหละนี่เต็มเลยหกคนเก่าเลยเนี่ยเขาบ่นับตัวเกาะกันไดขึ้นนี่เลย
บ่
นี่เจ็ดเลยทางนี้เลย
เออ
ย่านเฮือนน้องชายเขาเขานับตั้งตัวนี้นะหกนะ
เรือนตัวเรือนน้องไชบัดคือว่าเฮาว่ามาว่ามันยังน้อยกว่านี้บ่
เบา ลุงเฮิมก็เว้าในนั้น
บ่
ลุงเฮิมว่าเฮือน
ย่านเขานับหกหกนี่ทางนี่ขันได
น้องน้ำมันคือว่าใหญ่ เรื่องเขาไล่ทางนี้เลยหกบ่
อืม
บอลอยู่หันห้า
หรือว่าเป็นน้ำมันสูงบ่หรือว่าจั่งใด
บ่แม่นนะ มันเป็นบ่แม่นมันเป็นมันสูง
เรือนน้องไชบัดคือว่าอยากน้อยกว่านี้เดะ เรือนน้องน้ำนี่ไปกว่าใหญ่กว่าเดะ พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งนำกันนี่
เต็มเลยหกคนเก่าเต็มเลยไล่ทางบันไดขึ้นนี่มีแต่เจ็ดเมตร
เออ อื
เจ็ดคนเก่า
ม งามพี่น้องเรือนน้องน้ำเนาะ ออกแบบงามอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาเฮาว่าอยากงามไปกว่างามเรือนกว่าเรือนน้องไชอีกครับ <laughs> อยากงามกว่าเรือนน้องไชอีกพู้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันจักเป็นทรงแบบใดเด้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งมาบ่ยามว่างามงามกว่านะเนาะ เออ
มันเข้ากองงามก็ได้เห็น
ฮะ
ว่ามันเข้ากองงามงาม
งามเนาะ เฮาว่างามกว่าเรือนน้องไชซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ซี้พี่น้องเด้ มันมันมันไปกว่านะเนาะ เออเป็นน้ำสูงบ่หรือว่าจั่งใด แต่ว่าเรื่องระเบียงมันบ่ได้คือกันเด้เนาะ
บ่คือกัน
บ่คือกันพี่น้องเอ้ย ตัวระเบียงนี่ เรือนน้องไชระเบียงอีกแบบหนึ่งตัวพี่น้อง เออ แต่ระวังแต่ ฝนพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าฝนเตือนอยู่ที่นะ เออ ฝนมานี่เปียก
เอาไปบัดโลดหัวไว้
ฮะ แม่น ฝนมานี่เปียกคือกันจังซี่นะระวัง เออ จ้าจ้า ไปไปเบิ่งอารามกินข้าวกับหยังก่อน งามเนาะคือใหญ่ใหญ่ฮึกตัวหนึงพี่น้องเนาะ เออ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาพอฮู้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องอัน กินข้าวกับหยัง ข้าวกับหยังกันนะ
ปากกระบอก
ปลากระป๋อง
แม่
มาได้ไสสบายดีแม่
มาแต่ ดิน
ฮะ
มาแต่ บ้านถึง
ไปยังน่ะ
เล่น
ไปเล่นเอ้าบ่ได้มีเวียกเฮ็ดบ่ช่วงนี้
มืออยู่ผักก่อน
พัก
แม่ง
อืม กินข้าวกับปลากระป๋องเนาะ ลิ้นสาวบ่
บ่
บ่ได้มีสาวลิ้นบ่ <laughs> เออเอิ้นแล้วแหละจังมาเนี่ยมานอนนำกัน พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ยับย้ายซอยเอากันนี่แหละ เออ บ่ได้ไปทางให้บ่ช่วงนี้
ไปอยู่น้องพักอืม
อืมไปอยู่
กับนั่นว่าไปเบิ่งหมู่มาแต่บ้านรถต่ำเด้
ไผรถต่ำ
คนบ้านก็รับ
เอ้าหมู่เจ้าบ่
แม่นลูกแล้ว
รถต่ำอีกแล้ว ต่ำเลย
เราอยู่ห้องหมอเลย เข้าสองจุดปลายแล้ว
อื ม อืม
หากเมื่อมื้อนี้นะเขา
อืมอืมอืม
ว่าว่าเขาไปเบิ่ง
อืมอืมอืม จะจะเป็นยังไงเนาะ อ่าตะ อากาศก็ร้อนร้อนนี่เพิ่นว่าอะไรก็แม่
เออ
ร้อนนี่ใดเนาะบ่
กระเต้า
กระเต้า
ปาดอืม
เอิ้นบ่คือกันเนาะ
อืม
บางหม้องก็ว่า เนาะว่าซั่น ร้อนนะ สำเนียงบ่คือกันพี่น้องเอ้ย
กระเต้า
กระเต้า กระเต้านี่แม่นร้อนบ่
เด้อ
อืมอืมอืม งามเนาะเฮือนเจ้านี่เนาะงามอยู่บ่แม่
งาม
อ๋อดื้อเนาะอืม มาบัดนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นโครงร่าง ขึ้นอ่าไม้สลาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมีเฮือนหม้องนั่งระเบียง สุดแล้วเฮือนเจ้านะ ถือว่าบิดหัวเฮาถือว่างามแล้วนะเฮือนนี่นี่
งามเฮาก็งาม
เออเจ้าก็ว่างามบ่
โดย
อืม เจ้าก็ว่าทั้งงามทั้งใหญ่เฮือนเจ้าเนาะ
โดย
เอ้อเบิดเท่านี้แหละ
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
เบิดเท่านี้แหละสิมาเอาซอยไร่ก็ซอยได้ส่ำนี้แหละเนาะ
โดยขอบใจ
มีมีแต่ว่าแล้วเฮือนแล้วซานแล้วก็มีแต่ ดำรงชีวิตหาอยู่หากินไปบัดนี้คือครอบครัวคนอื่นนั่นแหละเนาะ ซึ่งเราก็ หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ซอยไล่ส่ำนี้แหละเนาะถือว่าสุดแล้วเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เนาะ
อันนี้มันขอบใจเลยลูก
อืมอืม
วาสนาของแม่เองเฮ็ดบ่ได้
อืมบ่ได้บ่
บ่
อืม บ่ได้แหล้วจนเซเนาะ
โดย
<laughs> เออ
มีลูกบุญแหละลูก
จักปีใดแล้วบาดนี้เฮิงเติบอีดอกเพิ่นสิเซบาดนี้ เออ เพิ่นสิเซ มาเบิ่งนำกันพี่น้องกันเนาะแต่ว่า บานประตูเราก็งามพี่น้องกันเนาะอืม สุดแหละสุดแหละงามงามงาม เออ สร้างเพิ่นก็คือสิโจ้ก่อนพี่น้องกันบัดนี้เนาะเรื่อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิโจ้แล้วเนาะน้องน้ำอยู่เทิงเรือนพี่น้องกันเนาะ คุยกับอ่าทางบ่เสียงพี่น้องเนาะ อืม คักอยู่คักอยู่เฮือนซานเราพี่น้องกันเนาะ อ่ารูปแบบทรงเฮือนซาน คักเป๊ะเลยเนาะ บ่แม่นอ่าบ่เงียนเกินไปเนาะ อืมอืมอืม มีแต่ว่าแล้วแล้วก็หามื้อขึ้นเรือนขึ้นซานพี่น้องกันเนาะ อืม มือหามือขึ้นเฮือนขึ้นซานก็อีกบ่โดนบ่นานดอกเนาะเอ้ยมองระเบียง พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังขิวอื้ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขิวคักขิวแน่ เบิ่งทางนี้นี่บ่บ่บ่เลือดปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ เบิ่งทางนี้คือว่างามเนาะ อ๋อดื้ออ๋อดื้อ อ่า ถือว่า โอเคพี่น้องเอ้ยทีมงานสร้างแหละเนาะ ถ้ามีงานหน้างานหยังก็ ให้เราคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแน่นหนาอีกนะเราเฮ็ดบ่มาตรฐาน คักพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านี้แหละเนาะ มีงานหน้างานในก็ใช้งานเราคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานเราถือว่า แน่นหนาดีนะเฮือนชานเนาะ ในการต่อไม้ต่อตอกเราเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ย เออ เนียบดีเนาะพี่น้อง อืมน้องน้ำลงมาพี่หน่อยเด้อ ลงมาหาหน่อยเนาะ อืม ฮ้อน ฮ้อนบ่นี่ไหน เอิกฮะบ่คือกันเด้ น้องน้ำฮ้อนบ่นี่ไหน ฮะ
รอก็มีปาอูก็มี
นึกทั้งนั้นนึก ฮะ ก็บ่คือกันเนาะ
ตา
เพราะว่าเขาไปบ้านตะนางมากี้นี่น่ะสบายดีแล้วเนาะ
สบาย
เขาไปบ้านตะนางมากี้นี่ว่าฮ้อนนี่ว่าไดนึกเราอะ บัดมาต้องน้องน้ำบ้างได้ของน้องน้ำฮะ
ปะฮูร ปะฮูร
ปารุน
ปะฮูร
ปา
จ้าเลยฉันลูก
อืมทางเจ้าทางเจ้าอย่างก็ เอิก
ตา
เจ้าก็เลิกนี้
เบิ่ม
เอิกเอิกเอิกนี่ ทางทางเจ้านี่นอก ฮ้อนในไว้ใดกล้องเจ้าน่ะฮ้อนไว้ใด
ปะฮูร
ปารุน ทางนี้นั่นเอิก ฮะ ก็คือกันเนาะ เจ้าในเผาหยังก็
มังกร
มังกร อย่างนี้ เผาหยัง
ตรี
ตี
เนี่ยก็ได้เนี่ยคือเจ้าดอกคือก็งง
เอิ้นเอิ้นบ่คือกันนี่ดิพี่น้องเนาะ บ่คือกันได้บ่เสียงเอ้ย ทั้งกันว่าเฮาไปกันบ้านตะนางนี่นอกไปซั่น
นัก
เออนึกเนาะ
นัก
เออนึกทั้งน่ะ
นอกอันทึกชอบแล้วนอก
หายใจ
ชนเผ่าบ่คือกันพี่น้องเนาะ ชนเผ่าบ่คือกันชนเผ่าบ่คือกัน มีมีหลายชนเผ่าเนาะ ชนเผ่าตีบรู ของอ้ายนี่ตีบ่บรูเนาะ
เนาะมังกร
มังกร
มังกร
มังกร อืม
ที่
ของน้องน้ำนี่ตี เออ กินข้าวนั่นเดียวกันเนาะ
กระโดยแล้ว
เออน็อก
โอ้โห
น็อก
นึก
นึกบ่แม่นน็อกบ่
สละอึก
<laughs> นึก
สละอึก
ปะปะซะ
โอ้บาเซียงไป บะกุกกล้วยนั่นทึกเล็กเนาะแปดแสนเพิ่นจะซื้อพาย
และอันบะกล้วยและเรา
พายเวียนเด้บ่แม่นซื้อ
ไผถูกเลขนะ
เราเสียงแหละทึกเล็กอันนั้นเล็กมันก็เบื่อนั่นเลย
โอ้ย
บ่
สิบพัน
มี
โอ้
ไปบะกุกกล้วยนั่นแหละ
ถึกถึกนำสาวเพ็ญพุ่น
แม่นบ่เราไปแล้วบ่น่ะ
นี่
เอ
ไปบะกุกกล้วยนั่นมันทึกเล็กเลยนั่นว่าโอ้เฮงเลยกุกกล้วยนี่
อ บ่
ข่อยสิบะคือกันเด้
คือชื่อเลย
ไปสั่งน้องน้ำไปว่าบ่เฮา
ไป
ไป
สิไปบะอยู่พี่พุ่น
อืม
ที่จางชายเปรีย
เลขยังฉาเจ้ามื้อนี้
ตัดเลีย
บ่มี
บ่มี
บ่ได้พันหยัง
เจ้า
บ่ได้พันหยังเลย
ได้แต่พันแต่น้อย
เออเพื่อนเนี่ย
นอนอย่างเดียว
อืมมีแต่นอนอย่างเดียว
ดู
เลขยังว่าสิออกมานี่บ่
จังว่าแหล้ว หามันออกหาเก้าบ่
บ่ว่าดอกหลายพอได้ตื้อหนึงก็
ห้าเก้า
มันนี้มันสิออกเก้าห้าบัดนี้เลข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 
พอแล้ว
นู่
มา
เป็นโลเอา
ไอ้เลขหนูบ่
นู่
เออ
ห้าเก้ามันก็เบื่อ
เอามันสิออกเลขหนูบัดนี้ชื่อเลขหนูเดี๋ยวเฮา
สี่ห้าเก้า
เออ คักๆพี่น้องเอ้ยเฮือนเราเนาะสิพากันเมื่อแล้วบ่บัดนี้
นี่แหละพักผ่อน
ครับมาดีครับ
พักผ่อน
นี่แดดโอ้เมื่อยแดด
อืม นึก
นึก
<laughs> นึก เอาไว้พี่น้องเอ้ย
บางแต่เบะคือ
นึกนึกนึก นึก
เอ๊ะไปชื่อตรงเบะ
เออเฮ็ดชวนกันหันเบา
เอาไว้เอาไว้นึกพี่น้องเอ้ย
อันใดเนี่ยไปจู้ก็ไปแวะเนี่ยไปแบบไปเป็นมอมสปอนเตะ
ลูกเต้าเรานี่จักไปใส่เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป
ไป
บ่ ลูกเต้าไอ้น้องเจ้าไปใส่ทางไหนเบิดเดี๋ยวนี้
หมดเขาไปเล่น
ไปเรียน เหมือนว่างงานคักเนาะ <laughs> เออ
เขาคนมันมันเขาเมื่อแล้วสนะ
อืม ผู้นี้ก็แม่นบ่นี่น้องนี่
นะ
แม่นบ่
ดู
เออ ตอนนี้เนี่ยบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเป็นมือขึ้นเฮือนขึ้นซ่านนี่เห็น
คือเฮือนใส่
โดย
มันกลัวเฮือนใส่นี่เนาะ
เยอะ
หึ
เนอะเจ้าลงมาใส่
ว่าเฮือนนี่ใหญ่กว่าเฮือนใส่เนาะน้องใส่
เออเฮาว่าจะกลัวได้เฮาว่า
ลุงเฮิมมันไปกลัว
ลุงเฮิมก็ว่ากลัวบ่
แม่ลุงเฮิมก็ว่ากลัว
เรามาแล้วบ่มื้อนี้
มา
อันนี้เป็นไรทางอันนี้เขาเช็คทางอันนี้บันไดนี่เจ็ดคูณเก้า
อืม
แม่
เออๆๆเฮาว่าจะกลัวอยู่เฮาว่า
แต่อายุออกมา
เบิ่งทางนี้นี่มันอยากคึกกว่านะพี่น้องเนาะเบิ่งทางข้างอะไรมัน รูปทรงมันเฮาว่าอยากใหญ่กว่าเนาะ เออ มีแต่ว่ามีงานเฮือนงานรอบหน้ารอบในก็สิเอาเลาคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ งานเราเดินดีงามดีพี่น้องเอ้ยเนาะ คักๆดู
อืม ยองมันยองนี่กัน
แต่จักยังบ่ทันพ้อพี่น้องเอ้ย ช่วงหนึ่งน่ะเฮ็ดนำก็บ่ทันช่วงหนึ่งน่ะโอ้งานหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ยังยังบ่ทันมีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิแม่นเจอเคสใด
บ่ทันได้มีก็แล้วห้องน้ำปูนาแล้วเมื่อ คนมันก่อน
อืมคนของเจ้าของบ่
แม่น
โอ
ถ้าว่าได้งานแหละ
้
งานโทรบอกแล้วไปต่อ
เออๆๆเออคันมีแล้วสิเอาเข้าคือเก่าหั้นแหละเนาะ
เขายังคาอยู่ให้ซานอยู่นะเขาเขาฮู้นำทีมงานเนี่ยอยู่นำเบาตูนนี่เด้
อืม อือๆๆ
เขาติดตามเพิ่น
จ้าง
เขาเขาจ้างแบบเพื่อนซ้ำนี่แหละ
อืม
แต่ตั้งไว้บนไดขึ้นนั่นตา
อืมอืม
แต่เขาถามว่าเอานำเท่าไรว่าห้าสิบล้านห้าสิบล้านก็ว่าโอเคโอเคให้มาโลดว่ายังค้า
อืม
ยังค้านำทีมงานอยู่ว่ายังสามหลัง ว่าเฮ็ดเวียกนำทีมงานก็ตัวเขาเอานั่น
โมในตาดกตะกี้
<laughs> บ่ เออ
ว่าในนั้นยังคาเวียกนะก็มัน
เออ
ว่ายังทาอยู่จะหับไผเด้อ
จ้ะจ้ะ
ตอนไหนก็คือกัดอ้อยหมด
สามหลังก็จะหับของพื้นอีกได้ได้ว่า
เออ
นั่น
โดยโดย
ทางเจยังได้อยู่ภาษานเด้อ
เออ
คนนั้นซื้อกล้วยแล้ว
เนาะน้องน้ำเนาะเพื่อนก็ได้แล้ววันนี้เนาะ น้ำก็มีเออยังมีผัวบัดนี้เนาะหาผัวให้แล้วบัดนี้บ่เอาบ่
บ่
บ่เอา บ่เอาเดี๋ยวเจ้าเอาเองได้
บ่เขาบ่มักบ่แม่นบ่ได้
บ่มัก
แม่นบ่
<laughs> อันนี้บ่หยอกน้องเพิ่นสิเลย
Tôi tôi chạy
ฮะ
tôi lọc người ta
<laughs> พาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ทาบันไดพี่น้อง ลูกติ่งพอบ่อ้าย
พอแล้ว
พอเนาะ
เรือเดียว
เดือนเดียวโอ้เป๊ะเลยเนาะ
สองอันสามอัน
<laughs> กะเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยลูกติ่งเราก็ได้เนาะเออ ถือว่าเร็วทันใจ เอาซะพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ยาวเองก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเดินทาง ทั้งบ่เสียงว่าสิไปหาน้องน้อยนั่นก่อนพี่น้องจักหน่อยเนาะ ป้าน้องน้ามาป้าเมื่อป้าก็เริ่มเลยเด้อ ไปหาน้องน้อยนั่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ้าน
กินข้าวกินน้ำก่อน
มียังไงกินนะ
ปลาติดคุกเออ
ฮู้
ไม่ได้ก็ปลาติดคุกไม่ได้ก็ปลาติดคุก
เออ หาหน่อไม้มาแกงแน่อยากกินแกงหน่อไม้เด้
อยากกินบ่
อยากอยู่ เออไอ้
เป็นนะบ่าวแกง
โอ้เราบ่าวแกงแซ่บได้ไอ้แกงแซ่บได้เนาะ
มื้ออื่นสิซื้อละไม้โด่งแซ่บอยู่เด้
บ่
แม่
เออโอเคโอเคพังเบิ่ง
นั่นนั่น
เออ
จำจำนงตอน
ไอ้สิซื้อเครื่องมาเนาะ
เออ
ไปสบายดีแล้วน้องเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดี
เอาโอเคสับพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางบ่ยาวเองก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ โดยพี่น้องก็พบพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อพี่น้องเด้อปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะเพิ่นสร้างก็ถือว่างามได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ถามเรื่องฟืนเรื่องไฟก็อ่าประมาณมื้อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะตีโลกกลมไป อ่าเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ